ใส่ล่ะ มันกล้องเขาหน่อยข่อยอยู่ใส่ ข่อยสิล่ำกล้องเขาหน่อย <laughs> ฮัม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 เดี๋ยว เอาให้พวกเจ้ายืนเว่าอยู่เนี่ยพวกเจ้าสิคิดเอาว่าเฮ็ดจังไหนเฮ็ดเกาโลด <laughs> นะครับฮะดีใจครับ อาจารย์อีสานบ้านข่อยขึ้นมาเลยคุณแล้ว <clears throat> ฮะยืนนั่งทากัน ยืนตั้งทากัน ขอบคุณกันพี่นะขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปเตยสู่ฟังเด้อ เป็นอัลบั้มชุดใหม่ อีสานบ้านข่อยนะครับ
ฝนตกรินรินหอมกลิ่นที่ดิน ในยามมือแลง
ให้ผู้ใดลองแทนข่อยวะ
มันเตสันดังแล้วมีแหงหนุ่มขี้ดินแดงขับมอเตอร์ไซค์ วัวควายก้มหน้า
ผู้ใดก็เป็นบ้า
เป็นน้ำตาคือสิดีใจเสียงกบร้องเพลงดังไกลเคล้าเสียงต้มไก่
เขาสิไล่ชาติลงหานเหรอครับเพราะมีใครลองนะ
นกเอียงบินจรสิกลับรังนอนเมื่อตอนไกลคำเสียงห้องจักจ้ากันงำปานเสียงหมอลำอีสานขับ้แพ้
โอ ยบักแทน มันขึ้นมาเมื่อกี้นี่
มอเตอร์ไซค์นาง
ว่าได้เกิดแล้วบักซ่านมาเนี่ยไปกัน
มาออกห่างซ่านดังแปะแปะพากันหัวรถ <laughs> มืออื่นละแม่สิได้ไทยนา
เอ้า พ่อลุงสีเอ
พอลุงสีเอ้ย้สิได้ลูกเขยมืออื่นเศร้า
ยจะได้ลูกเอ๋ยมือ ซา
บ่าวมอเตอร์ไซค์ก็เริ่มเมาแมวห้องเงาเงาเคล้าเสียงอีกา
โอ้ยได้บัตรลอยกล้วยตัวนี้
เสียงนกกลุ่มห้องเตรียมสิฉลองพร้อมกับลูกปลาเขาขัวลาบงัวหอมมา มือเลี้ยวนะสิเอิญขวัญมาทั้งพี่อุคุ้ย
เดี๋ยว โอ้ยเข้ามาเป็นตัวที่ร้องเพลงเอากล้วยมานำ
หอม ที่ดินเขากินรถไถนังไม่อโลตามเฮือนผู้ใหญ่
เอาสุภาพกันเรียนสูง
นี่ขึ้นแล้วได้หนี่สินเงินล้าน รถขายกับเขามาทุกคนคุยหอยกันซุ่มซ่ามเนาะ บ่ได้ซื้อดอกกินต้มไก่บ้านเมื่ออื่นพากันไปลงเฮนั่งอยู่ซื้อคุ้ยเนี่ยนะ
เดี๋ยว ย
โอ้คุ้ยนี่แม่
อันนี้อะไร
โอ้ย
แทน ตัวยาบังคุ้ย
ฮะ บังคุ้ยดิครับ
คุ้ยเนี่ยนี่อันนี้หัวควายนะ
ครับผม
อันนี้หัวควาย
หัวควายครับใช้ศัพท์ให้ถูกต้องเลยครับ พอลุงสีเอ้ยสิได้ลูกเขยเมื่ออื่นเศร้า ป่ามอเตอร์ไซค์ก็เริ่มเมาแมวห้องเงาเงาเคล้าเสียงอีกา เสียงนกฝูงห้องเตรียมสิฉลองพร้อมกับฝูงปลาเอาขัวลาบงัวหอมมา มือมันเรียกว่าผม
อันคุ้ยไปทั้งนาบุญนะในข้านไปทั้งนา
ฝนตกรินรินมาเอาเงิน
มึงจะมาส้นบุญไปส้นเล่าคน
ที่ดินเขา
โอ้ย แม่นยังล่ะ
เสียงมาอาโลจากเพื่อนผู้ใหญ่ให้คืนละได้หนี้สินเงินล้าน
ทำไมมันควายมีสองหัววะ
รถขายกับเขามาทุกแรงเศร้าผ่านเฮือนทุกวันบ่ได้ซื้อดอกกินต้มไก่บ้านมืออื่นพากันไปลงเฮ็ดนาอีแม่คุ้ยใส่เงินบ่เป็นเด้
โอ้ย
เจ้าของมันทีเจ้าของมันที คุ้ยมันกินหญ้า
เออ เออ
มันใส่เงินบ่เป็น
เออ
โอ้อีแม่นี่ให้ผิดแล้ว คุ้ยกับหูจักรับเงินอยู่เนาะ
เอาคุ้ยพัฒนา
โอ
เออ้
คุ้ยพัฒนามานี่แม่
คุ้ยเล็บ
มาสร้างวาน สวัสดีแฟนทางใต้
สดๆแห่แค้นนะครับ
น้อยใหญ่อยู่แกมกันอบตกำนันไฟกรรมการชาวบ้าน
เดี๋ยว มันที่ของชาติอยู่เด้ตอนนี้เว้ย
ฮะ
เห็นบ่ได้ป้ายชาญไทยเจริญ
จักแล้วค่อยผมขึ้นมาเล่นล่ำเลืองล่ำเลืองอันนี้ที่วงไหนก่อน
ชาญไทยเจริญโมเมนแทน
ชาญไทยเจริญเขาไม่เล่นวงแทนไทยเจริญโมเมนต์บ่ครับ
โอ้ย
มาที่วงบอก
มันก็มาสำรวจนะวะ
โอ้ยได้มาแล้วก็ให้ได้เรียนซะครับหัวหน้าชาญ
บ่ได้มาจะซื้อมาเอาคุ้ยมานำ
นี่แหละครับ
โอ้ย
บ่เป็นคุ้ยธรรมดาครับ
เป็นคุ้ยแบบไหน
คุ้ยแฝดเขาเรียกว่าคุ้ยแม่คุ้ยแม่บักถึกหน่อย
มันคือดัง
ฮะ
มันคือดัง
คุ้ยบ่อาบน้ำครับ
เบื้องในมาคุ้ยแบบน้ำ
ฮะเบิ่งตั้งแต่ฟันมันครับ ฟันมันครับคุ้ยบ่อาบน้ำฟันมันจะเหลืองครับเพราะว่าไม่ได้แปรงแข้ว จะสดจะของโอ้ย
เฮ้ย คน อันนี้
คุ้ยมูจะขั้วไปตัวเลี้ยงมาแต่หน่อยจนไง
คุ้ยพระอาบน้ำ
ครับ
อันนี้คุ้ยตู้
ครับ
อันนี้คุ้ยนี่เด้
คนครับ มาสร้างมาเอาสีล่ำแล้ว
เอาล่ำ
สร้างทอวงไหนกับสีล่ำดอกบ่หัวซ่าดอกได้มาแล้วเสียค่าน้ำมันลูกค่าน้ำมันรถหาค่าน้ำมันก็อีพออีแม่ก่อน
เอา เอา เอาสินางฟังล่ำหรอปะเดี๋ยวเอาล่ำ
สวัสดีแฟนทางใต้
เอา
น้อยใหญ่อยู่แกมกันอบตกำนันไฟกรรมการชาวบ้าน
อย่ามาไก่กูเด้อคุ้ยเด้อ
มีทั้งหลานเรียนหลอดกำลังนอนบ่ทันตื่นเฝ้ารีบปลุกลุกขึ้นเอาแขนทื่นให้ตื่นนอนผู้ใดนอนจับแขนทื่นให้ตื่นทำไมหมอลำมาก เอาพวกกำลังอยากฟอนเศร้าไว้ก่อนใจเย็นๆพวกเจ้ากำลังมาเห็นพระเอกดังมาแล้ว
พระเอกคุ้ยวะเฮ้ย
เสียงแจ๋วๆอยู่ทางนี้ฟังกันให้ดีๆจำผมไว้เด้อละแม่ ผมบ่แมนลูกแพ้ผมบ่แมนลูกไม้ไทยลูกฝ่ายจำไว้ผมซื้อเท น
ซื้อยังเกาะ
แทนครับ
แท่น
แทนครับแทนไทยเจริญครับเต็มเต็มครับ
ผู้ได้ตั้งให้วะ
จักครับสงสัยเป็นพระอาจารย์
ล่ำต่อ
อันความรอบ่เติมแต้ม เป็นพระเอกทั้งสมัยตัวละแม่ซ้ำพระเอกทั้งอื่นยาสิเอาดอกมาเว้า
โอ้ยเอารอด
อันความรอเขาบ่ท่านข่อยยับไปอย่ามาแข่งหยังกระแซงข่อยบ่ได้ปีนี้ข่อยรอหลาย
ขักเนาะ
พูด แต่งก่อนล่ำย่องอย่าคว้างกระปิด
เอออันนี้แต่งเองย่องเอง
ครับนี่แหละครับขันบ่ย่องอย่าคว้างไม่ผู้อื่นย่อง
<laughs> แต่ละตน
พ่อนใดอันประเสริฐพ่อนใดอันดีเลิศจงเป็นของมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำ10 นิ้วกราบคารมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำข้าน้อยเอง
เออ
สมบูรณ์น้ำตามทองเรือง
อืม
สื่อว่าทองหรือว่าเท้าทอง
เอา
พี่แม่ซื้อยายทอง
เดี๋ยว
ฮะ
ว่างหนึ่งคือมาสื่อแทนอยู่
เอาอันนี้ลำเลียงน้ำสมมุติบ่ฟังตีว่าสมมุติสมมุ
โอ้สมมุติโอ้ยเอาบักท่องกับบักท่องกระท่องกระท่องกันเนาะ
ติ เอาไปลงเลยนะ
กระท่องกระท่องวะเอาล่ำไปไม่ได้ทำ
เอ้า ซื้อว่าทอง หรือว่าท้าวทอง มีแม่ซื้อยายทอง อยู่น้ำกันอยู่น้ำกัน
เดี๋ยวเขากำลังฟังลำอยู่เอาไปอีหลาไป
ออกสีสเก็ตอยู่เลยไหม
ลูกสีสะเก็ตมันเป็นที่บักกันกั้นปืนปืนบักทองเอ้ย
อยู่น้ำกันสองคนแม่ลูกอาชีพทำให้ทำนาพี่น้องเอ๋ยปีใดฝนดี
คุยคุยคุยอย่าไปคุย
โอ้มาคุยมันอยู่
คุยมันจะไปพุ่น
คือมาอยู่สุดๆเตะสักบาทซะบ้าง
เอ้ยอย่าเด้อ
ซ้ำคุยนี่ไหม
คุยก็มีเขานะ
สิมาสู่เจะของมันดี
เออ คุยอย่าให้เอ้ยคุยอย่าให้
ฮะ นางอยู่ซื้อคือคุยนั่นแหละ
เออเออ
หัวเซระบัน
ฮอดเอารถ
มีแม่ซื้อยายทองอาชีพทำให้ทำนา
โอ้
ปีใดฝนดีฟ้าทรงปีนั่นกระน้ำหลายตัวพี่น้องปีใดแห้งแล้งน้ำบ่มีเลย
เดี๋ยว
ฮะ
อันซื้อท่องหลายๆนี่มันคุ้นๆวะ
คุณยังไงครับ
อันท่องนี่ มันมีดอกวะ
อันนั้นเงินกู้แล้วโอ้ยมาแต่ทองเลยหน่อย
<laughs> ดอกทอง
อันนั้นเขาปล่อยเงินกู้หมวกกันน็อกสีดำ
เออเอาเป่าว่าไป
มึงเอาดอกมาก่อน มีแม่ซื้อยายทองอาชีพทำให้ทำหน้าปีใดฝนดีฟ้าทรงปีนั้นกระน้ำหลายปีใดแห้งแล้งปีนั้นน้ำบ่มีเลย
อืม
นี่ก็มาถึงแล้วย่ำให้ลงหน้ากาวานท้องบ่ได้เกียรติขาดแม่นแท้แม่นนอนเว้น
เออ
นอนแน่ละนอนพี่น้องนอกแดดมันฮอนอ้าวบอกแล้วท้องก็ต้องไปหาไถหน้าทราบอีแม่มาตะวันเอาเขามาส่งย่านมันสวยมันสางแต่ในกสิผ้าคุ้ยออกไปก่อนเด้อบานี่
คุยมีแม่บ่
ไปหาไถหน้าก่อนบานี่
แม่เอาไป
มา บอกแล้วก็ต้องไปคุ้ยยางตามคนมา
จูงแม่ ตัวคือว่าจูงจมูกมัน จูงจมูกมันได้
บอครับ
มันบ่เคยคันคุ้ยอย่างเขียดตัวนี้
ยางมา
เดี๋ยว คุ้ยมันมีหางอยู่เลย
ยางมาตั้งพี่ลืมพี่ทางพี่
เอาไปนะ ไปเฮ้ยเอา
คุยงง
คุ้ย
มาพี่คุยมา
โอ้คุ้ยฟังภาษาคน ฮะ คุ้ยฟังภาษาคนก็หูเรื่องเลย เดี๋ยว
Come on please come on come on come on
เฮ้ย โอ้ย
ยางมันหล่นหน้าสองขากันยางหล่นเลย
มันติไม่ได้ตอนมันติไม่ได้
คือยัง นั่นแหละมาจังเลยเอ้ยคุยนี่ไหม
เอา คือไปแบบนั้น เอา
ฟังก่อนท่านทั้งหลายจงบรรยายเป็นคำก่อนขอเป็นอุทาหรณ์ให้ทั้งบ้านเลี้ยงโลกภัย
โอ้มาใส่ละบาด
แต่ก่อนมีโลกสีหนู อยู่บายุกับมีไข้หวัดนก
โอ้ยไม่อีกแล้วผู้ใดวะ
ฟังแล้ว น้ำวิตกไข้หวัดนกเป็นตายานเป็นตายานเป็นตายาน
โอ้ยตายเฮ้ย คณะข่อยว่ามันมีแต่ผู้ดีผู้งามบ่แม่นตัวนี้ไม่ง่ายจะมาอย่างนี้
โอ้ยไม่ไงมาแต่วัดไม่ไงมาจีไปวัดนะ ไปส่งเขาลูกชายไปวัดก่อนด่าเอ้ย
เอายัง ไปวัดง่าย
ว่าเก่าก่อนเก่าแต่ไม่ไผ่ผ้าเอาคอนไปวัดเนี่ย
ก็ กองเขาอิ่มบ่เลยกินสำนันก็ได้ฮะ
ปกติอิ่มอิ่มอิ่มกับเจ้าตัวยังไม่ก็ชอหลายแต่นอ
เอามาสอนดอกเว้าไปรถ
โอ้ยหน้าตาบ่ดียังถอดวะ
โอ้ยเว้าใส่อย่าของก็เป็นเนาะ
ผู้ให้ครับพี่น้องป่านนี้จะกล้าเกิดมาเนาะเจ้าเนาะ
เอา มันเกิดมาแล้วเฮ้ย
ยังเสียงอยู่บ่เท่า
เอาย่างไปเถียงกัน
อันไฟอย่างก็เมิดก็คือเด้อพี่น้องบ้านน้องไปใช้เบิดขอเสียงกระเทยแน่แล้ว เสียงนั้นก็เป็นใจหีสวนโมโกกเลย
ไว้
โอ้ยกระเทยมีแต่โตใหญ่ๆเนาะ อันกระเทยหมอลำขอคารวะกระเทยสันเจ้าที่เด้อจ้าเด้ออยู่ใส่ล่ะ
อยู่ไกลๆพุ่น
ฝาดขึ้นโตใหญ่จะบูนั่นไหม
แม่งจีปมจีปมก็เป็นจีปม
โอ้ มันกินพร้อมเนาะ พี่น้องเอ๋ยน้ำดิฉันชื่อว่ายายทองมีลูกชายชื่อว่าทอง มื้อนี้ ก็บ่เช่าถึงก็ฉอดบ่เช่าแท้
เอาไปรถ
เป็นข้อโศกกันอยู่ซื่อๆเนี่ยแม่นะแม่นะ
เออ
ที่แม่ก็นั่งเบิ่งข่อยครับแต่ก็บ่มันเสียจับบาทเด้อแม่
เขาว่ามันง่ายเป็นหิกระป๋อม
อันไฟแย่งลงแล้วมันยังไม่เห็นพี่เห็นน้องไอ้แย่งมันอย่างนี้ ค้อนแกงไปจักบาท
เอาเปล่าล่ำเปล่าล่ำ
ว่า อันอีนางชื่อว่ายายโอ้ยอีนางว่าฉันว่ายายชื่อว่ายายทองนะ
โอ้เนี่ย
มีลูกชายชื่อว่าทองคือกันวันนี้จะไปชมเขาลูกชายลูกชายไปไถหน้าตาตั้งแต่
โอ้ย
2 โมงเช้า9 นาฬิกา อันพี่น้องก็นั่งเบิ่งข้างแต่นอ
เอาเพิ่นกับเบิ่งใหญ่ท้องเพิ่นงามเลย
ยายทองคนนั้นนะ จะอ่อนเด้
อึดซื้อตั้งเนาะลูกก็ซื้อท้องแม่ก็ซื้อท้อง
โอเคกูชื่ออย่างนี้มันก็จอแต่บอกโทษโฉกเนี่ย
มาซื้อท้องท้องแม่งสั่น
กูจะคอนแกงจักบาทได้เนี่ย
เอ้ยอีแม่นี่คือไปเฮ็ดหยังวะอยู่วัดนั่นวะ เสียวพหลวงพ่อผัวบ่วะ
คือเสียงลูกชายกูมาแต่น้องกูคือยังบอกมาเรา
หิวข้าวลูกไถหน้ามาตะเว้นตะสวยเพชรไง ตะเว้นแดดส่องจ้ามาไถหน้ามันกะเมื่อยเด้ สิรออีเมียอยู่วะอยู่ท้องหน้านี่มันก็สิอดเขาอดนั่นตายย้อนคุ้ยตายกับคุ้ยแม่
ยัง มึงกันมันคือจังลูกชายส่งหาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
อดบ่ได้แล้วสิทายเมียมาหน้าไปหอดเฮือนแล้วหิวเข่าโมโหหลาย
ผู้ใด เห็นลูกชายข่อยแน่
แม่ แม่นแม่กูบ่วะ แม่นแม่บ่นั่น
มึงเจอแม่มึงมาได้บักมุดขอนมึงออกมาเดี๋ยวจะบักลาเอ้ย
Come on please Come on please
ปาด มันก็เอาตีนอุ่นแม่มันแนวนี้เนาะบักลา เดี๋ยวลูกลาบักลาไถหน้านะเดี๋ยวค่อยคือยิ้มแปงแจงอยู่แนวนี้
หวยมันเมื่อย
โอ้กูรีโตนค่อย
มันไถตก มานี่
อันไหนล่ะ
มานี่
เออแม่มึงเด้อแม่มึงเด้อนี่แม่มึงเด้อ
นางลง
อันไหน โอ้
เจ้าไปใส่เข้ามาสวยแท้ ให้คอย
แม่มาแต่วัดละ
ไปวัดอีหยังมาสวยเพชรง่ายกว่านี้เจ้าไป อีหยังนี่ ฮะ
กรรมการบอก
จะไปวัดหรือไปหยังจะว่ามาดีๆจะบอกคิดน้ำลุงน้ำเต้าแล้ว แต่สักบาทสมองหือ
โอ้มึงคือเก่งแท้
ลูกเงี้ยวเขา
เออ
ฮะ ฮะ ฮะ
เป็นยังไง
เดี๋ยว อันนี้พวกก็เอาอีหลีติ เรื่องหยัง
ฮะ
เรื่องหยัง
กล้องเขาน้อยขาเมีย
ฟังกันหน่อย อย่าเป่าเลยเมียจะขาลูกก่อนให้ลูกขา
ห่วยข้อสกนางอยู่ซื้อไม่ได้ขาดข้อสกในบ้านเนี่ยฮะ
มึงคือเก่งแท้
ศูนย์แล้วได้บาทหิวเขา
บอกกูใช่มึงกระโคตรสม
เจ้าไม่ไหนมา
เดี๋ยวบอกโคตรสมเลยนะ
ฮะ เจ้าไม่ยังสิเบ้า
มึงเอาเนี่ยกับกู
ห่วย
มึงนั่งลงเดี๋ยวนี้ มึงเก่งใช่ไหมมึงหมดนั่งลง
แม่ ลูกหยอกซื่อๆดอกลูกไม่ได้ว่าหยังลูก
มึงจะกินแล้วมึงกิน เข้าเนี่ย
กินในเมื่อแม่สิต้มสิปิ้งสิปิ้งเขาให้ลูกกินลูกกินในเมื่อลูกมักสดน้ำลูกหยอกซื้อแม่แม่อย่าถือซาลูกเด้อว่างขวดว่างไม่ซะข่วยมึงก็อยู่ซื้อในพานกูถือขา
บางอย่างมึงก็เก่งแท้ กูลิตนเพื่อน
แม่แม่แม่ว่างขวดว่างใหม่ซะเนาะคอยบอกคอยจากกันลูกหยอกซื้อแม่อย่าไปถือซาลูกครับแม่แม่ครับแม่ครับ
นี่แม่เด้อนี่แม่เด้อ ยาเด้อบักลูกชายเด้อ
ครับผมแม่มียังมากินนะครับมื้อนี้
นี่เบิดนะมีหอดต้มสร้าง
อีเถ่า มื้อนี้มึงไม่ยังของดีมึงเอิญสั่งพอสั่งแม่มึงเลย มึงต้องตาย ฮะ มึงมาส่งเขากูสวยแท้
มึงหยุด
แม่ ลูกหยอกก็ซื้อหรอกแม่ลูกไม่ได้ตั้งใจ
งวนเนี่ยกูเช้าเถือกเด้อ
ลูกขอโทษแม่ แม่ลูกขอโทษ
มึงจะเก่งใช่ไหมมึงบ่
ลูกหยอกซื้อแม่ โอ้ แม่คือไปตาหักแต่วะ
โอ้ยแม่ได้เนี่ยบ่แม่นพอ
ครับลูกหยอกซื้อแม่แม่จะถือซาเด้อ
มึงยันมึงก็เก่งใช่ไหมแท้
ครับแม่ไม่ยังไม่ลูกกินมาเนี่ยครับหิวเข่าซื้อเหลือเกิน
มึงคิดว่าการตายนี่เป็นการนอนตายแบบพักผ่อนหรือว่าตลอดไปมึงจะแบบไหน
ลูกบ่ได้เนรคุณแม่
บอกไว้ว่ามาคือคนเมาแต่นอแม่บ้าน แม่ไปวัดกินเหล้ากับหลวงตา
แม่ว่างคอนว่างใหม่ซะแม่แม่ว่างคอนว่างใหม่ซะเนาะ
มาโคตรสงแต่มันคือกวางแต่
แม่ว่างคอนว่างใหม่ซะเนาะ
เออ
ลูกอยากกินข้าวลูกหิวข้าวเลยแม่
เดี๋ยว อย่าบือก่อนนะพี่น้องออกจากบทเรียนกัน กูเบิ่งตาคุยก่อนนะมันมีตาอยู่
แม่แม่ว่างคอนว่างใหม่ซะลูกหิวข้าวแล้ว
เออเบาจังสีในแม่ลูกหลานลูกคำ
ครับแม่
หากินเวลาเด้อ อันนี้เนี่ยอันนี้น้ำเด้อบ่แม่นเหล้า
ครับ น้ำบ่แม่บ่แม่นเราบ่แม่ อีเท่า
อันนี้ เอา
มึงนึกถึงคุณพ่อเกี่ยวแม่เกี่ยวมึงเดียวดิมึงนี่ก็ไม่ยังมึงอะ แมงบาน เก้าอี้ผู้ใดบาน
มึงคือเก่งแน่ มึงคือเก่งแน่
ฮักอีลีติ อีเท่าสร้างแม่มันหักอายาเวนของกู
มึงคือเก่งแน่
เสียใจคอนมึงเหียแล้ว
กูได้เอาค้อนกูไปใส่
มือนี้มึงมีหยังของดีมึงเอิ้นสั่งพ่อสั่งแม่มึงเลย
ลูกหลาน
มือนี้มึงต้องตายสองสถาน
เดี๋ยวกูถามก่อนค้อนกูได้ไม่ใส่
มึงไม่ต้องเอิ้นหาคอนมึงเอิ้นหาคุณพระคุณเจ้าคุณพ่อคุณแม่ของมึงอีเท่า มึงนี่เป็นวันตายของมึง
พี่น้องบักทองมันทับพี่
เดี๋ยวมึงต้องตายด้วยคอนน้ำมักแง่งของกู อันนี้มันบ่ตายบ่เอา
มึงจะไปหาว่าไอ้มะกากูเนาะแบบความเนี่ย
มึงตายแท้ๆ
กูตายก่อนกันนะ
มึงไม่ต้องไป มึงมาของผมฟังเสียงมึง
โอ้กูตายก่อนได้วะ
ฟังแต่เสียงมึงโลด
จะพ่องตีกูก็ตายทาแล้วนะ
มึงไม่ต้องมึงได้ตายแท้ๆนะมึงได้ตายตั้งสองเทือ ตายตายอีเถ่า
โอ้
อีลูกบ่สั่งพ่อสั่งแม่
ลูกยังแม่มึงตอนนี้
อีพ่อ อีแม่บ่สั่งสอนลูก มึงต้องตาย กินข้าวก่อนคุ้ยมึงนั่งอยู่ซื้อมึงต้องกินมึงบ่หิวคือคน หิวน้ำแท้เนาะ เอาคุ้ย เขากับกล้องหน่อยมาสีแม่มาเนี่ย โอ้ยสกิม เอ้าแม่ เฮ้ย แม่กูเป็นยังวะ เอ้าแม่ แม่ เฮ้ยแม่กูตาย แม่ ลูกขาแม่ติโอ้ แม่ ลูกไม่ได้ตั้งใจแม่ แม่ตายอีหลีติ โอ้ แม่ กูฆ่าเอง โถบักท้อง แม่